สวัสดียามค่ำยามแลงพี่น้อง พ้อกับยายมงอีกแล้ว มื้อนี้ยายมงสิลาบงัวเด้อค่ะ นี่ค่ะ เตรียมเคียงไว้เบิดแล้ว เนื้องัวก็ฟักไว้แล้วเรียบร้อย เนื้องัวฟัก เคียงใน เคียงในกับ 30 กีบหรือหยังนี่แหละค่ะ เตรียมเคียงไว้เรียบร้อยเบิดแล้วนี่พี่น้อง ข้าวคั่ว บักพริก หอมก็ซอยเรียบร้อย พร้อมที่สิลงมือคนเลย ลาบงัวกินยามค่ำยามแลงพี่น้อง อันดับแรกเอาหยังก่อนน้อ เอาเพี้ยลงไปก่อน เพี้ยนี่อูเรียบร้อยเด้อค่ะ สุกแล้ว กรองพร้อม เลือดลงไปเลยค่ะ แช่เลือดแช่เพี้ยไปเลยค่ะ ปรุงเคียงค่ะ พริกลงไปเลย ข้าวคั่วหอมๆ คั่วใหม่ๆ พริกคั่วใหม่ๆ เกลือนิดหน่อยค่ะ น้ำปลา ชูรสนิดหน่อย คนเลย ต่อไปก็หอม สะระแหน่ ต้นหอม ซี่หอมค่ะ เอา ลืมใบมะกรูด ซอยแป๊บนึง ซอยใบมะกรูดกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เปิดซอยดาก
แล้วใบมะกรูด ครบสูตรครบซุแนว กล้องคือมืดแท้นะแดง กระโดด มันคือมืดๆ อื้อหือ สั่น
บ่มืดดอก มันกลางคืนก็แจ้ง แจ้งคักอยู่ดอก
ซิมเด้อพี่น้อง ซิมเด้อ
มันก็บ่ได้แยกนั่นแยกนี่ มันก็บ่เก็บ
แซ่บคักแล้ว
นี่มันก็เก็บ
เติมน้ำปลาอีกนิดหน่อยค่ะ ขมอำลำ แซ่บคักแล้วพี่น้อง แล้วแล้วค่ะ ตักใส่จาน ลาบงัวสดๆ เหนียวๆ ลาบฟักค่ะ
คือว่าไปฟอกไตเขาได้ยังร่ำลง จักวิ่งจักเวียน
แล้วแล้วค่ะ ลาบงัวยามค่ำยามแลงพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน
เอาเบอร์
สำหรับคลิปนี้ยายมงก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ